พี่โด่งแฟนหนูอะเขาฝากให้ หนูว่านะเขาคงมีตำแหน่งใหญ่ๆอะเขาถึงฝากงานให้หนูได้
อืมวันหลังอ่ะพาว่าที่ลูกเขยมารู้จักแม่บ้างนะ แม่อยากได้ลูกเขยรวยๆน่ะ
พี่ก็แค่คนขับรถใช่ไหม แล้วพี่พาป๊อปไปกินดี อยู่ดีเที่ยวดีๆเนี่ย หมายความว่ายังไงอะ รอนานไหมคะพี่โด่ง
ไม่นานหรอกจ้ะสำหรับป๊อปพี่รอได้
แหม งั้นวันนี้เราไปหาอะไรอร่อยๆทานไหมคะ
ไป
สวัสดีครับคุณลูกค้า นี่เมนูครับ
ค่ะ เอาเป็น pork chop ค่ะพริกไทยดำแล้วก็สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะพี่โด่งรับอะไรดีคะ
ของพี่เป็นสเต็กเนื้อแล้วกัน
เอาเป็นสเต็กเนื้อนะคะส่วนเครื่องดื่มเอาเป็นน้ำเปล่า2แก้วกาแฟดำ1แก้วแล้วก็น้ำเขียว1แก้วนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
รอสักครู่นะครับ
อืม พี่โด่งคะ ป๊อปอะอยากทำงานกับพี่ที่บริษัทอะค่ะ
ได้สิจ๊ะไม่มีปัญหาหรอกเรื่องแค่นี้เอง แต่ ป๊อปอย่าบอกใครนะ ว่าพี่ฝากงานให้นะ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองไม่ดีเอา
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
หิวแล้ว
เนาะ นานจังเนาะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหมจ๊ะ
อืมอร่อยมากค่ะ
นี่กาแฟดำครับคุณลูกค้า
ขอบคุณมากครับ
อาหารรอสักครู่นะครับ
อ้าวป๊อป หนูได้งานทำแล้วเหรอลูกถึงได้แต่งตัวออกไปแต่เช้าเลย
ใช่จ้ะแม่พี่โด่งแฟนหนูอะเขาฝากให้หนูว่านะเขาคงมีตำแหน่งใหญ่ๆอะเขาถึงฝากงานให้หนูได้
อืมวันหลังอ่ะพาว่าที่ลูกเขยมารู้จักแม่บ้างนะ แม่อยากได้ลูกเขยรวยๆน่ะ
<laughs> ได้จ้ะแม่งั้นหนูไปทำงานก่อนนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
โอเคจ้ะที่รัก ถ้างั้นเนี่ยผมรอแป้งอยู่ที่รถแล้วกันนะครับ
นี่นายทำอะไรอ่ะ มายืนข้างรถคนอื่นได้ไงอ่ะ
ผมก็มายืนรอแฟนผมไงครับ
อ๋อ อยากจะอวดแฟนตัวเองว่ามีรถขับก็เลยมายืนข้างรถคนอื่นถ่ายรูปไปให้ผู้หญิงดู
นี่คุณ ผมไม่ได้อวด ผมมายืนรอแฟนผมจริงๆ
อย่ามาแก้ตัวหน่อยเถอะฉันเห็นอยู่กับตา แล้วนี่นะรถพี่โด่งแฟนของฉัน ขยับออกไปอยู่นี้เลยนะ ถ้ารถแฟนฉันมีรอยนิดนึงเนี่ยคุณจะมีปัญญาจ่ายไหม
รอนานไหมครับเจ้านาย
พี่โด่งไอคนเนี้ยมายืนทำอะไรก็ไม่รู้ที่รถพี่อ่ะ
โด่ง รถคันนี้ของโด่งเหรอ
นี่คงเข้าใจอะไรผิดอะป๊อป อันนี้เป็นรถเจ้านายของพี่เอง อันนี้คุณไม้และคุณแป้ง
อะไรนะ พี่ไม่เคยบอกเรื่องนี้กับป๊อปเลยว่ารถคันนี้ไม่ใช่ของพี่อ่ะ
ป๊อป พี่ไม่กล้าบอกป๊อปไง กลัวป๊อปจะเลิกกับพี่ และอีกอย่าง ที่ป๊อปได้ทำงาน ก็เพราะพี่ขอเจ้านายของพี่ไว้ เจ้านายครับ
อ้าวโด่ง มีอะไรเหรอ นั่งก่อน
เจ้านายครับ ผมอยากจะฝากแฟนผมเขาทำงานที่บริษัทนายได้ไหมครับ
อืม ได้สิโด่ง ถ้างั้นเนี่ยนะ ให้เขามาทำตำแหน่งพนักงานออฟฟิศเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมเนี่ย จะแจ้งฝ่ายบุคคลให้
แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ย พี่ก็แค่คนขับรถใช่ไหม แล้วพี่พาป๊อปไปกินดีอยู่ดีเที่ยวดีๆเนี่ยหมายความว่ายังไงอะ
ป๊อป พี่รักป๊อปนะ พี่อยากทำอะไรดีๆให้ป๊อปไง
เก็บความรักของพี่ไว้เถอะ กระจอก
โด่ง ถ้าเขาพูดขนาดเนี้ยนะ ก็เลิกไปเถอะ ผู้หญิงแบบเนี้ยไม่สมควรเอามาเป็นแฟนหรอก
นี่คุณ มันก็จริงนะ ที่คุณโด่งเนี่ย เขาเป็นแค่คนขับรถของผม แต่เขาก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินเก็บทอง แล้วก็ซื้อบ้านซื้อรถไว้ให้คุณได้ แต่ที่เขาไม่มีเวลาขับรถของเขาเนี่ย เพราะเขาขับรถให้ผมอยู่ไง
ครับ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผู้หญิงคนนี้ไม่รักผมจริง ไป
พี่โด่ง ป๊อปขอโทษนะพี่ ขอโทษนะ
ไปโด่ง
ครับ
พี่โด่ง ป๊อปขอโทษพี่ พี่โด่ง พี่